ครับผม สวัสดีครับ บ่าวต๋อยกกอกนะครับผม พามาชมนะครับผม กราบพระพุทธโสธรนะครับ หลวงพ่อพุทธโสธร ณ วัดยางเอน พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ย ยังสวยเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ยังสวยสดงดงามนะครับผม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดสวยนะครับผม มากับยายฮันนี่ศรีกกอกนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ยายฮันนี่ศรีกกอก วัดหลวงพ่อโสธรนะครับผม อยู่ติดแม่น้ำนี่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ อยู่ติดแม่น้ำนี่เด้อ ขออนุญาตเข้าไปในวิหารนะครับผม เพราะ
ห้ามไหม
ไม่มี ไม่มี
มีไหม
ไม่มีครับ
ก็มีมัน
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ครับ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับ พี่น้อง ขออนุญาตถ่ายพระพุทธโสธรนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ย สวยสดงดงามนะครับผม พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง สวยสดงดงาม งามมากๆ เลย สวยงามมากๆ นะครับผม ขอขมาลาโทษแล้วนะครับผม คำถวายหลวงพ่อนะครับผม ก็จะคำถวายข้าวพระพุทธนะครับผม ท่องนะโมสามจบ แล้วว่า อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังนะครับ สาลีนัง โอทะนัง อุทะกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมินะครับผม คำถวายข้าว พุทธเสสัง มังคลา มังคลัง ยาจามิ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ คำบูชาพระพุทธโสธรนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับผม ตั้งนะโมสามจบนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง
อย่าเพิ่งกลับก่อน
ครับก่อนนะ ผมไม่มี อันนี้ผมไม่มีขาตั้ง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับผม กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์นะครับผม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเยนะ วาจา นะ วะ เจตสวา พุทโธ พุทธโสทะรัง นะมา นามะ อิทธิปาฏิหาริยะกะรัง พุทธรูปัง อะหัง วันทามิ สัพพะโส กาเยนะ วาจานะ วา เจตสา วา พุทธโสทะรัง นามะ อิทธิปาฏิหาริยะกะรัง พุทธรูปัง อะหัง วันทามิ สัพพะโส กาเยนะ วาจานะ วา เจตสา วา พุทธโสทะรัง นามะ อิทธิปาฏิหาริยะการัง พุทธรูปัง อะหัง วันทามิ สัพพะโส ครับผม สาธุ สาธุนะครับผม ขอให้ FC รวยๆ ปังๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ได้กลับมากราบเจ้าพ่อองค์ใหญ่แล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง
ให้ FC ทั่วโลกมีแต่ความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญนะครับผม
ขอให้ FC มีแต่ให้ความเฮงๆ รวยๆ นะคะ
ปังๆ
โรคภัยไข้เจ็บนะคะ
อย่าได้มี อย่าได้มี
มีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
โดยเฉพาะโควิดห้ามมี FC ลุงป้านี่ห้ามมี
มีเลยนะคะ FC ทั่วโลก
คุณลุงพลป้าแตนนี่ อย่าได้มีนะครับผม ขอแต่อยู่ในสายลุงพลป้าแตนนี่ อย่าได้มี
อย่าได้มี
โควิดนะครับ
ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยค่ะ
เจ้าพ่อองค์ใหญ่
เป็นล้านล้าน
จงคุ้มครองนะครับ ครับผม
ขอให้มีรายได้เข้ามาเยอะๆ
ครับผม
แบบว่าไม่ขาดสายนะคะ
พอจะได้เอาตังค์ไปทำบุญหน่อย
ค่ะ จะได้มีเงิน จะได้มีทุนทรัพย์ไปทำบุญกุศล เดี๋ยวออกกฐินนี่บุญเขา บุญกฐินนี่เราจะได้มีทุนทรัพย์ไปร่วมบุญร่วมกฐินนะคะ
ครับ
หลวงพ่อช่วยด้วยเถิด
ช่วยด้วยครับผม สาธุ เอานะครับผม โอ้ ยังสวยยังหรูเลยเด้อพ่อน้องเด้อนี่ มาได้มีบุญวาสนาได้มากราบนะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับผม พ่อแม่พี่น้องเด้อ พระพุทธโสธรนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ย ดีอกดีใจ เอาละครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เอาละ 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 อย่างใหญ่เลยนะครับผม หลวงพ่อองค์ใหญ่
องค์ใหญ่นะคะ
ครับผม
ที่วัด
ยางเอนครับ
ยางเอนนะคะ
ยางเอน สวยนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ได้มีบุญวาสนาได้เข้ามา
นี่ค่ะ บ่าวต๋อย
ครับผม
ลุงพันธุ์ตามหาคนประกอบ
เอา เดี๋ยวไปประกอบพัดลมก่อนนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตถ่าย ของก็ของใหญ่ๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ของก็ของใหญ่ๆ นะครับผม เดี๋ยวจะได้ตีฆ้องร้องป่าวก่อนนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เอา ยายฮันนี่ตีฆ้องให้ชมหน่อยนะครับผม เสียงดังฟังชัดหรือเปล่า
ตีฆ้องร้องป่าวให้ดังถึง 16 ชั้นฟ้า 15
ชั้นดินครับผม เอา เจ๊ฮันนี่ อู้ เพราะจังเลย
ขอให้แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นนะคะ
ครับผม โอ้ ได้มาแล้วขอ
สะเทือนถึงใต้ฟ้าบาดาลนะคะ
ครับผม
ที่พาจงมารับรู้ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะ
ครับผม
16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน
ครับผม
รู้นะคะ พระอินทร์พระพรหมอยู่แห่งหนตำบลใดก็มารับรู้ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะ
สาธุ ขออนุญาตนะครับผม หกชั้นฟ้า 15 ชั้นดินนะครับ เทวดาทั้งหมดนะครับ
จ้ะ
จงมารวมตัวกันรับรู้ครับผม สาธุ สาธุนะครับ ขอให้ปังๆ เฮงๆ FC ลุงพลป้าแตน
ค่ะ
ครับผม ไหนครับ
ไหนล่ะเจ้า เจ้าตั้งแล้วบ่ หรือบ่เห็น
แล้ว ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สาธุร่วมกันนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ นะครับผม ขออนุญาตนะครับผม ตีฆ้องร้องป่าวเทวดาแล้วก็ขออนุญาตทำธุระก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาชมคลิปนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง วัดนี้นะครับผมจะอยู่ใกล้น้ำนะครับผม ปิงวังยมน่านนี่นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพาชมภาพสวยๆ งามๆ อีกต่อไปนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ